สวัสดีครับวันนี้มาอยู่กับผมนะครับร้านเดิมนะครับร้านเติมใจการเกษตรนะครับวันนี้เรา จะมาทำการ test นะครับ เป็นการ test เอ่อแบบการบดแกลบนะครับตัวนี้ก็คือแกลบที่เราทำการสีข้าวเปลือกนะครับจากโรงสี หรือโรงสีเล็กโรงสีของเราที่เราใช้อยู่เนาะ แล้วก็เอาอยากได้เป็นรำอ่อนก็คือโรงสีเล็กมันจะมีตัว เอ่อทำรำอยู่แล้วเนาะแต่ว่าทำรำไม่ทันใจ ก็คือตัวโรงสีเล็กจะเป็นการบดแบบใช้เป็นแบบลูกหินนะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็น ใบบดแบบเป็นใบมีดนะครับด้านใน ซึ่งตัวนี้เรา เอ่อทำการติดตั้งเป็น มอเตอร์สองแรงม้านะครับตัวนี้ก็คือรุ่นนี้เป็นรุ่นตัวตีป่น เป็นท่อสิบนิ้วนะครับ ใช้มอเตอร์สองแรงม้าเนาะ ตัวนี้ความละเอียดขึ้นอยู่กับว่า ตะแกรงที่เราใส่นะครับว่าเราจะใส่ เบอร์ไหนยิ่ง เบอร์ละเอียดมาก อัตราการผลิตก็จะลดลงมาตามเบอร์นะครับ ซึ่งตัวนี้เรา ทำการใส่เบอร์เป็นเบอร์ เบอร์เจ็ดถึงเบอร์แปดนะครับตามศัพท์ของทางรูตะแกรงเนาะ ใช่เลยตรงนี้เลย ซึ่ง ผลงานที่ออกมานะครับก็คือ ไม่ได้เอ่อ ไม่ได้เป็น แบบเหมือนรำอ่อนเป๊ะๆเพราะว่าถ้าเป็นรำอ่อนจะต้องผ่านตัวตัวหินบดนะครับ ตัวนี้ก็คือเป็นรำ คล้ายๆกับรำอ่อนแหละครับแต่ว่ามันหยาบกว่ารำอ่อนซึ่งถ้าเราต้องการทำเป็นรำอ่อนนะครับ เราต้องเปลี่ยนรูตะแกรงเป็นรูเล็กกว่าเบอร์เจ็ดถึงเบอร์เบอร์แปดนะครับ ก็คือทำการ บดสองรอบนั่นเอง ให้มันละเอียดเหมือนคล้ายๆกับรำอ่อนเลย ซึ่งตัวนี้เป็นเครื่องที่ ผมจะทำการส่งมอบให้ลูกค้านะครับ เป็นตัวนี้เลยทำการลูกค้าต้องการ คลิป ก่อนการส่งเนาะว่าเฮ้ยมันทำได้หรือเปล่าทำได้จริงไหมอะไรเงี้ยครับเราก็ จัดให้ตามคำขอครับ นี่เลยครับ ก็ เอาไว้ใช้สำหรับท่านใดที่ต้องการเลี้ยงไก่เลี้ยง วัวเลี้ยงอะไรนะครับเอาไปผสมแล้วก็ ทำเป็นอาหารให้วัวให้ไก่กินได้เลยนะครับตัวนี้ ก็เดี๋ยวผมฝากติดตามผลงานของ เอ่อเติมใจการเกษตรนะครับ ฝากทุกท่านด้วยนะครับ ฝากไว้ที่นี้ด้วยแล้วก็ฝากติดตามผลงานเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวผมจะอัพคลิปเข้ามาเรื่อยๆแล้วก็เดี๋ยวผมทิ้งเบอร์ที่อยู่แล้วก็ เอ่อของทางร้านไว้ให้เนาะเผื่อลูกค้าท่านใดสนใจที่จะสั่งซื้อ หรือว่าต้องการที่จะสั่งผลิตตัวที่มันเป็นรุ่นใหญ่กว่านี้ ก็สั่งได้เลยครับผมสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมขอลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ